อาจารย์มีความรู้สึกไหมว่ากกตเขาไม่ค่อยสนใจรณรงค์หรือประชาสัมพันธ์เรื่องประชามติ
เออ
อะไรเลย
ทำไมมันโอ้โหเงียบเหงาวังเวงอย่างนี้
คือก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งคือเวลาที่เหลืออยู่ไม่มาก แล้วก็สิ่งที่กกต.ต้องทำเนี่ยมันเยอะเหลือเกินนะครับ
ครับ อืม
ก็เลยอาจจะทำให้
ไม่ก็อย่างนี้ตอนแรกก็ไม่ควรจะให้ทำพร้อมกันสิบอกไปว่าทำไม่ไหวก็
เออ เอออย่างที่อาจารย์ว่าทำไปทำมาจะไม่ประหยัดเอานะเนี่ย
<laughs> ประหยัดก็คงไม่ค่อยประหยัดเท่าไหร่นะครับ
ครับ
ส่วนเวลาที่ประเภทว่าทำไมต้องไปทำพร้อมกันเนี่ย ว่ากกต.ไม่ได้เพราะเป็นเรื่องที่คณะรัฐมนตรีเป็นผู้ลงมติ แล้วก็เพิ่งมาประกาศให้มีการออกเสียงประชามติพร้อมการเลือกตั้งเนี่ยเพิ่งมาประกาศนะวันที่
อ๋อ ครับ
2 มกราคมนะครับอันนี้ประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งถามว่าเอ๊ะถ้ายังไม่ประกาศเนี่ยกกต.เตรียมการล่วงหน้าก่อนได้ไหมเนี่ย แหมมันไม่ได้ราชการคุณไปสั่งทำนู่นสั่งทำนี่เนี่ยเดี๋ยวเขาประเภทว่าไม่ทำขึ้นมานี่ใครรับผิดชอบแบบเป็นพันล้านอ่ะเขาก็ต้องรอ
อืม อืม อืม
กดปุ่มสตาร์ทนะ แต่พอเมื่อกดปุ่มสตาร์ทแล้วเนี่ยไอ้หลายต่อหลายเรื่องเนี่ยมันก็เหลือเวลาน้อยมากๆเช่นไอ้การลงทะเบียนที่จะขอใช้สิทธิ์นอกเขตเนี่ยนะมันก็เหลือแค่3วันแล้วก็เป็น
ครับ ครับ
แล้ว
เสาร์อาทิตย์จันทร์ใช่ไหม
ขยายก็ไม่ให้อีกบอกมีเวลาตั้ง
ใช่ไหม
4,320 นาที
เออนาทีนะฮะลงทะเบียนออนไลน์นิดเดียวเองทำไมไม่ทำกันอย่างเงี้ย
<laughs> นะมันก็เลยทำให้โดนว่านะครับโดนว่าโดนด่านะ
อืม
อืม
เรียกว่าเป็นเรื่องซึ่งทำให้กกต.เองเนี่ยก็ถูกว่าให้เสียหายซึ่งจริงๆต้องให้ความเป็นธรรมเขานะว่าหลายเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องซึ่งเขาไม่ได้เป็นต้นเหตุนะครับ
อืม อืม
รัฐธรรมนูญเป็นต้นเหตุก็มีครม.
อืม
เป็นต้นเหตุก็มี ยังเลือก
อืม
อืม
ตั้งเนี่ยทำไมไม่ใช้เบอร์เดียวกันทั้งประเทศเงี้ยนะพรรค
อืม
เออ
เดียวกันควรจะเป็นเบอร์เดียวกันทุกเขตใช่ไหมนะทั้งสสเขตบัญชีรายชื่อ
อืม
อันนี้ก็ว่ากกต.ไม่ได้ต้องว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยไม่มีการ
อืม
ครับ
แก้ไข นะครับ
เอ๊ะอาจารย์ไอ้ประเด็นเบอร์เดียวกันเนี่ยประเด็นเบอร์เดียวกันทั้งประเทศเนี่ยถ้าจะแก้ไขต้องไปแก้กฎหมายประกอบหรือต้องไปแก้ที่ตัวรัฐธรรมนูญอาจารย์
คือ ไปจับเบอร์เขตก่อน
แก้รัฐธรรมนูญเลยครับมาตรา 90 นะครับเพราะว่ามาตรา
อ๋ออ่า
90 เขียนไว้ว่า ในการสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยพรรคการเมืองต้องส่งเขตก่อน
ต้องส่งเขตก่อน
จึงจะสามารถสมัครบัญชีรายชื่อได้ มันก็เลยเกิด
อืม
อ๋อ
ว่าต้องส่งเขตวันที่ 27 ใช่ไหม27จับ
มันก็เลยต้องไปจับเบอร์เขต อืม
อืม
เบอร์เขต28จับเบอร์บัญชีรายชื่อมันก็มีทางตรงกันหรอกครับ
อืม
นะฮะ
อืม
ซึ่งอันนี้เนี่ยผมพูดมาชาติหนึ่งแล้วอ่ะ
ใช่ใช่
ตั้งแต่หลังปี66นะครับแต่ก็สภาก็ไม่มีใครสนใจที่จะไปแก้ไข
อืม เขาจะแก้กันทั้งฉบับเขาไม่แก้รายมาตราอย่างที่อาจารย์ว่า
นะหรือกกต. เอง <laughs> ก็เคยบอกอะครับว่าให้ทำคู่ขนานไป แล้วถ้าหากว่าคุณกรณีซึ่งแก้ทั้งฉบับยังไม่เสร็จไม่ได้เนี่ยนะ
อืม ก็แก้รายมาตราไปก่อนอืม
ไอ้การเลือกตั้งแล้วก็แก้รายมาตราไปก่อนและไอ้มาตรานี้เนี่ย
อืม
แก้โดยไม่ต้องทำประชามตินะฮะ นะเพราะเป็นแก้
อืม
เออเออ
เรื่องเกี่ยวกับวิธีการเลือกตั้งไม่ได้เกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ศาลองค์กรอิสระนะก็ไม่ต้องไป
อืม อืม
อืม
ทำประชามติก็ไม่ทำนะครับ
อืม
อืมอืมอืม
แล้วก็กกต.เองเกี่ยวไหมเกี่ยวนิดหน่อยเกี่ยวเยอะเหมือนกันเรื่องของการที่ว่าคุณเองคุณเป็นผู้คุมกติกาคุณเห็นปัญหาที่เกิดขึ้นจากกติกานี้แล้วเนี่ยคุณก็หุบปากอยู่นั่นแหละไม่เสนอแนะ
อืม อืม
ไม่เสนออ่า
ทางครม. นะว่าไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันทำให้เจตนาของผู้ใช้สิทธิ์เนี่ยมันถูกบิดเบือนไป
อืม
เช่นบางทีก็ไปกาเบอร์เดียวกันทั้งสองใบ
อืม
นะตามเบอร์พรรคนะไอ้พรรคการเมือง
อืม มันถึงเกิดเลขมหัศจรรย์1 ถึง 6ใช่ไหม
เออ
1 ถึง
อ่า
มันเลยเกิดปฏิบัติการเลขตัวเดียวเกิดขึ้นอืม
6 ได้สสบัญชีรายชื่อ ใช่ ใช่นะครับอันเนี้ย
ครับ
กกต.ก็เห็น ก็เรียกว่าอะไรนะหุบปากสนิทไม่พูดอะไรเลยนะครับไม่เสนอแนะ
อืม
อืม
ในการแก้ไขอะไรเลยก็ต้องว่ากกต.นะสมคว
อืม อืม
ครับ
รว่า
ฮะแต่นี้กลับมาณขณะนี้ที่จะต้องทำประชามติเนี่ยอาจารย์ก็ติงไปหลายเรื่องเนี่ยอย่างไอ้คู่มือว่าด้วยตัวอย่างไอ้
<laughs>
ครับ
บัตรลงคะแนนเนี่ย
อ่าอ่า
แก้แล้วแก้แล้วแก้แล้ว
ตกลงเขาแก้ไหมอ่ะ
แก้แล้วแก้แล้ว <laughs> แก้ในเว็บไซต์เขานะครับแก้ในออนไลน์
อืม อ้าวแต่มันพิมพ์ไป
เอาแต่
แต่ว่าไอ้
แล้วเนี่ย
บ้านใครบ้านใครก็บ้านมันไปใช่ไหม
19 ล้านฉบับมันไปแล้วมันอยู่ที่บ้านแต่ละคนแล้ว
อ๋อ
นะครับอันนั้นแก้ไม่ได้นะครับ
อ๋อ
อืมอืม
แต่ก็ยังพูดน้อยไปนิดนึง
แล้วคูหา
คูหายังไม่ยอมแก้
อ่า
อ้าว
นะฮะคือตอนนี้เนี่ย แผนผังของการออกเสียงเนี่ยทุกคนเวลาไปที่หน่วยนะครับวันที่8 กุมภาเนี่ยท่านก็จะต้องเข้าคิวที่1นะครับตรวจบัตร
อืม อืม
อ่า
ประชาชนรับบัตร2ใบไป
อืม
เข้าไปกาแล้วไปหย่อนหีบนะ2ใบนะครับเสร็จแล้วต้องเข้าคิวอีกรอบหนึ่ง นะเขาบอกในหน่วยเดียวกันนั่นแหละเข้าคิวอีกรอบหนึ่ง
อืม
อ๋อครับ
นะครับเพื่อที่จะไป แสดงบัตรรับบัตรประชามติเข้าไปกาแล้วออกมาหย่อนบัตรอีกทีหนึ่ง นะฮะตอนนี้เนี่ยทำแบบนี้เนี่ยอย่างที่หนึ่งก็คือไม่สะดวกต่อประชาชนแล้วล่ะ
อ๋อ
เพราะ
อืม
ครับ
ว่าต้องเข้าคิว2รอบถูกไหมครับเวลาต้องใช้ 2เท่าแน่นอน
อืม อืม
แล้วก็จะไปแออัดยัดเยียดกันภายในหน่วยนะครับเพราะว่าไอ้คิวที่2เนี่ยมันอยู่ในหน่วยมันก็จะ
อืม อืม
อ๋อมันอยู่หน่วยเดียวกันเนี่ยมันไม่ได้แยกหน่วยออกมาใช่ไหม
วุ่นวายแล้วล่ะ
มันไม่ได้แยก
อาจารย์
ใช่ครับ
คูหาเหรอ อืม
คือเขา
โอ้
เราใช้คำว่าหน่วยเลือกตั้งแหละครับที่เลือกตั้งนะฮะคูหาก็
อืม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 
อืมอืม
คือไอ้กล่องสี่เหลี่ยมที่ประเภทคอกสี่เหลี่ยมที่เราเข้าไปกานะครับ
อืมอืม อืมอืม
ตอนนี้เขาไม่ได้แยกที่เลือกตั้ง ไม่ได้แยกหน่วยนะครับก็คือใช้หน่วยเดียวกัน ดังนั้นคิวที่1เนี่ยอยู่ข้างนอกนะเราก็นึกภาพนะเราเห็นคนเป็นงูเลื้อยข้างนอกนะเห็นนึกภาพ
ครับ
อืม
ออกใช่ไหมนะฮะ
อืม
อืม
อันนั้นก็แล้วแต่ว่าจะแน่นไม่แน่นใกล้ๆ4 โมงใกล้ๆ5 โมงก็จะยาวเหยียดเลย
อืมอืมอืม
โอ้โหแน่นเลยอืมอืม
บางทีนะฮะ ตอนนี้คิวที่2อยู่ตรงไหนคิวที่2อยู่ในเต็นท์น่ะ นะเพราะนั้น
อ๋อ
ก็คือหลังจากหย่อนบัตรเลือกตั้งแล้ว
ถ้าข้าง
อ่า
ก็มาคิวที่สองในเต็นท์
อืม
ใช่นะฮะแล้วก็นึกภาพสิครับว่าในเต็นท์ขนาดนั้นเนี่ยนะสมมติมีกรรมการก็14คน14คนรวมรปภเนี่ยก็16 คนละ
ครับ
นะแล้วสมมติมีชาวบ้านอีก20คนก็ไปอยู่ในนั้นทำยังไงนะฮะ
อืม
อื
อือหือ
มอืมอืมอืม
นะต้องจินตนาการนะครับว่ามันจะแออัดยัดเยียดไหมจะวุ่นวายไหมจะเอะอะโวยวายไหมแล้วคนบางคนที่เขานึกว่าจะใช้เวลาน้อยๆ
แล้วบางที่เลือกตั้งเนี่ยในกรุงเทพเนี่ยมันมีเต็นท์แบบ6-7หน่วยเลยนะอยู่ในที่เดียวกันนะอาจารย์นะ
<laughs> ใช่ครับใช่ครับนะ
โอ้โห
ก็ลองคิดดูแล้วกันนะครับว่าจะเกิดปัญหาความไม่สะดวกความแออัดยัดเยียดไหมนะครับนี่คืออย่างที่หนึ่งนะฮะ
อืม
ผมก็เสนอว่าคุณก็
อืม
เช็คชื่อนะฮะ ตรวจบัตรแล้วก็รับบัตรทีเดียว3ใบไปเลย
อืมอืมอืม
นะ นะแล้วคุณก็เข้าคูหาแล้วคุณก็ออกมาหย่อน
จะสับสนไหมอาจารย์รับ3ใบอ่ะ
3 หีบ
เขากลัวกาผิดใบไง
ก็หน้าที่คุณน่ะคุณก็ประชาสัมพันธ์คุณก็พูดทุกวันแล้วสีเขียวเลือกเขตสีชมพูเลือกบัญชีรายชื่อสีเหลืองนะเลือก
อืม
ประชามติเห็นชอบไม่เห็นชอบคุณก็พูดทุกวันอยู่แล้วนี่นะครับ
เออ เออ
อืมอืม
แล้ววันจริงเนี่ยบัตรมันก็แยกสี ออกมานะฮะ
อืม
ก็มีกรรมการที่ยืนคุมที่หีบนะ
อืม
ชี้บอกว่าเอ้ยให้ ใบนี้ต้อง หย่อนหีบนี้นะครับไม่ใช่หีบนี้
อืมอืม
นะฮะและถึงแม้หย่อนผิดหีบก็ตามนะเวลานับคะแนนเนี่ยสีใครสีมัน ถ้าหากว่าไปอยู่หีบนี้เนี่ยก็สามารถที่จะย้ายบัตรใบนั้นมาอยู่อีกหีบหนึ่งได้ไม่มีปัญหา
อยู่คนละหีบไม่เป็นบัตรเสียถูกไหม
ไม่เป็นบัตรเสียครับไม่เป็นบัตรเสีย
อ๋อ
เพราะมันนับคะแนนหน้าหน่วยใช่ไหมเออ
นะเพราะนั้น
อืม
ใช่ใช่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นวิธีการที่แก้แล้วง่ายที่สุดแต่กกต.ก็ยังดื้อไม่ยอมแก้
อืม ครับนะฮะ
แล้วอาจารย์เห็นอาจารย์เขียนเหมือนว่าเดี๋ยวมันจะเหมือนยุคสามหนาห้าห่วน
นะฮะ
เออเออเออ
ห้าห่วง
คือผมยกอุทาหรณ์นะครับว่าการเลือกตั้งเมื่อปี
อ๋อ
49 เนี่ย เคยเกิดปัญหาว่าเราไปกลับคูหา
อ่าอ่า
คือกลับไอ้คอก ที่เรา
อืมอืมอืม
เข้าไปกานะเขากลับหันด้านออกมาข้างนอกต้อง
อ่า
อ่าอ่า
20 ปีแล้วนะต้องเอาคนที่เกิดทันไม่รู้
อ่า
อ่า
สองท่านเกิดทันหรือเปล่า
ทานผมทาน
ผมทันอาจารย์
อ่า
นะซึ่งตอนนั้นเนี่ยเจตนาเขาเจตนาดีเขากลัวว่าประเภทว่าคนที่เข้าไปเลือกตั้งเนี่ยอาจจะซุกอะไรเข้าไปใน
อ่า
อืม
กางเกงหยิบโพยออกมามากางแล้วก็มากา
อ่าอ่า แต่มันปรากฏว่ามันไปทำให้คนเห็น
อืม
อืม
นะฮะแล้วพอกลับคูหาทั้งประเทศปั๊บเนี่ยก็โดน กล้องซูมเข้าไปเห็นว่าใครกาอะไรยังไงก็มีคนไป
อืม อืม
อืม
ร้องศาลรัฐธรรมนูญทำให้การ
อืม
ครับ
เลือกตั้งเป็นโมฆะทั้งประเทศนะครับ
อืม
อืม
อันนั้นเนี่ยด้วยเหตุของการเลือกตั้งไม่เป็นความลับก็คือการจัดหน่วยนี่แหละ จัดโดยหันคูหาออก
อืมอืมอืม
แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยกกต.ก็โดนฟ้องนะโดนประเภทว่าตั้งกรรมการสอบหาผู้รับผิดทางละเมิด
อืม
2,000 ล้านบาทตอนนั้นนะครับ
ครับ โอ้โห
อืม
เผอิญ คำตอบก็คือว่าหลังจากสอบเสร็จหลายปีทีเดียวนะเขาก็บอกว่าเป็นการกระทำโดย ประมาทเลินเล่อแต่ไม่ร้ายแรง ไม่ร้ายแรงก็คือหมายความว่าไม่ได้เจตนาอะไรประมาณ
อืม
ไม่ได้เจตนาอ่า
แบบนั้น นะประมาทเลินเล่อแต่ไม่ร้ายแรงก็เลยไม่ต้องชดใช้ ถ้าต้องชดใช้นี่ก็หาหน่อยสิ
โอ้โห
ตอนนั้น 4 คนหรือ5 คนใช่ไหม2,000 ล้านก็คนละประมาณ
สี่คนนะเห็นลาออกไปท่านหนึ่งก่อนหน้านี้อืม
4 คนใช่นะก็เท่ากับคนละ500 ล้านน่ะนะก็ไม่โดนแต่โดนคุกเรื่องอื่นแทนนะครับ
อืม
อืมอืมอืม
อันนี้ก็คืออุทาหรณ์ให้เห็น
อืม
ตอนนี้ถาม
อืม
ที
ว่าไอ้การจัดคราวนี้เนี่ย
นี้อาจารย์ถ้าอย่างที่อาจารย์ว่าเนี่ยถ้ามันอยู่หน่วยเดียวกันเนี่ยผมแค่บัตรเลือกตั้งอย่างเดียวผมไม่รับประชามติได้ไหมคิวรอนาน
ก็ได้ครับแต่ก็ต้องไปแจ้งเหตุของการไม่ใช้สิทธิ์ด้วยเดี๋ยวผมคุยเรื่องเมื่อกี้ต่อนิดนึง
นะฮะ อ้างได้ไหมว่าคิวรอนาน
ใช่ครับได้ก็ไม่ได้ต้องหาว่ามีภารกิจอะไรก็ว่าไปอ้างไป
อ่าอ่าอ่า
ตอนนี้ผมคุยเรื่องเมื่อกี้ต่อว่าไอ้การออกแบบหน่วยผังหน่วยแบบนี้เนี่ยมันจะนำไปสู่การร้องเป็นโมฆะได้ไหม
อืม
ก็
อืม
อืม
ให้ไปดูผังนะครับผมเอาแบบผังให้ดูละใน Facebook ของผม
อ่าอ่าอ่า
ว่าเขาตั้งหีบเนี่ยผมใช้คำว่าเรียงรายไปตามแนวทางเดินของการออกเสียง
อ่า อ่า
นะก็คือ ถ้าเป็นการลงบัตรเลือกตั้งสสพอกาเสร็จก็ตั้งหีบต่อเนื่องไปเลยนะครับพอเลยจากหีบไปปั๊บก็เข้าคิวใหม่ นะครับแล้ว
อืม
อืม
ก็ ไปกาบัตรประชามติเสร็จแล้วก็มาหย่อนหีบที่ตั้งต่อเนื่องจากการทำการลงประชามติ
อืม
ซึ่งรูปแบบการตั้งแบบนี้เนี่ย ไม่ได้ตั้งหีบไว้กลางหน่วยและหันหน้าออกให้ประชาชนภายนอกเห็น ต้องนึกภาพนะ
โอ้
ว่าทุกครั้งที่เราเลือกตั้งเนี่ยเราไปถึงหน่วยปั๊บเรามองเข้าไปเราเห็นหีบเด่นเป็นสง่าอยู่ตรงกลางหันหน้า
ครับ
อืมอืม
ออก
นะแล้วส่วนใหญ่เรามักจะถ่ายรูปเวลาเราใช้สิทธิ์แล้วเรากำลังจะหย่อนบัตรถูกไหมฮะ
ใช่ใช่แล้วก็มันก็เหมือนกับว่าหีบเนี่ยโปร่งใส
อ่า ครับ
อยู่ในสายตาของประชาชนทุกคนไม่มีใครไปยุ่งกับหีบได้
อืม
นะฮะแต่พอคุณตั้งหีบเรียงรายไปตามแนวทางเดินเนี่ย
ครับ
แบบที่ผมเห็นก็คือว่ามันมีหีบอย่างน้อยก็คือหีบบัตรเลือกตั้ง2 ใบนี่นะมันซุกอยู่ที่มุมหนึ่ง นะครับ
อืม
แล้วก็ไม่สามารถมองจากภายนอกเข้าไปเห็นได้ เนื่องจากว่าคุณก็เล่นตั้งบอร์ดเกะกะเต็มไปหมดเลยนะครับ
อืม ครับ
บอร์ดไอเดียประเภทว่าตรวจรายชื่อผู้มีสิทธิ์บอร์ดที่แสดงผู้สมัครในแต่ละเขตแต่ละเขตนั้นนะคุณก็ตั้งโอ้โหออกแบบซะดีเลยมิดชิดเลยนะ
อืมอืม ครับ
ฮะซึ่งทำให้ไม่สามารถมองเห็นหีบได้อย่างชัดเจนจากภายนอก
อืม อืม
แล้วก็ผมก็บอกว่าก็เป็นโอกาสครับว่าเวลาที่ไม่มีใครมาเนี่ยนะหรือเวลาอยู่กันเองเนี่ยก็อาจจะทำอะไรกับ
อืมอืม
บัตรที่อยู่ในหีบก็ได้ นะกาใส่เพิ่มก็ได้สมัยก่อนมีเนี่ยนะบางจังหวัดบางเขตเลือกตั้งเนี่ยนะเรียกประเภทว่ากรรมการกาใส่กาใส่เลยนะครับ
อืม มีฮะมี ครับ อืม
แล้วยังไงเวลาประชาชนมาใช้สิทธิ์ก็บอกกาแล้วนะมีคนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วกลับไป ใช่ไหม
อืม
มันก็สามารถเป็นเหตุที่ทำให้การเลือกตั้ง โดนร้องว่าไม่เป็นไปโดยสุจริตได้
อืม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 
อืมอืม
ผมเลยแนะบอกว่า หนึ่งยุบให้เป็นคิวเดียวรับบัตร3ใบเอาหีบมาตั้งตรงกลาง
อืม
นะครับเพื่อหันหน้าออกให้คนเห็น หรือสองถ้าคุณอยากจะทำแบบเดิมของคุณเนี่ยอยากจะเป็น2คิวแบบเดิมผมไม่ว่า
อ่า
แต่เอาหีบที่ตั้งซุกตามมุมต่างๆเนี่ยมาตั้งไว้ตรงกลาง
ฮะ เอามาอยู่ตรงกลางซะ
ใช่ไหม
อ่า
ก็แก้ไขปัญหาได้เชื่อไม่เชื่อไม่ก็แล้วแต่ท่านนะแล้วกัน
อ่า ครับครับ
อืมอืมอืม
อีกเรื่องหนึ่งที่ผมสงสัยเนี่ยอาจารย์ไอ้เรื่องการแสดงความคิดเห็นในการรณรงค์เนี่ย
เออ
มันล่าสุดนี้เพิ่งเปิดให้ลงทะเบียนนี่
เปิดลงทะเบียนวันพรุ่งนี้นะฮะแล้วจะหมดเขตวันศุกร์
<laughs> แล้วมันยังไงกันเนี่ย
<laughs> คือตามกฎหมายอันนี้ผมก็กระทุ้งไปบอกว่า เวลามีการทำประชามติเนี่ย จะต้องให้ฝ่ายที่เห็นเหมือนหรือเห็นต่างเนี่ย
อืม
สามารถที่จะไปลงทะเบียนนะครับ
ฮะ
ถ้าส่วนกลางก็ลงที่สำนักงานกกต.ใหญ่นั่นแหละนะครับเลขานะฮะ
ฮะ
แต่ถ้าเป็นส่วนต่างจังหวัดเนี่ยก็ให้ไปลง
ครับ
นะครับที่จังหวัดแต่ละจังหวัดกต.จังหวัดผอ.กต.จังหวัดแต่ละจังหวัด แล้วถ้าหากว่ามีคนลงสองฝ่ายนะครับกกต.ก็ต้องจัดเวทีหรือจัดโอกาสให้ทั้งสองฝ่ายนั้นแสดงความคิดเห็นอย่างเท่าเทียมกันต่อสาธารณะนะจะจัดเวทีจะจัดออกรายการยังไงก็ว่าไปอันนี้
ฮะ อ่า อ่า
อืม
เขียนไว้ในกฎหมายแล้วก็กกต.ก็ออกระเบียบมาตั้งแต่วันที่
อืม
26 ธันวาคมแล้วก็
อืม
ครับ
ผมเห็นเขาเงียบๆอ่ะผมก็เลยกระทุ้งเฮ้ย ออกระเบียบเองลืมเองหรือเปล่าเขาก็เลยน่ารักครับก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปจดทะเบียนกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น
อืม
นะไอ้นี่ผมเพิ่งรู้นะเดี๋ยวผมจะไปลงทะเบียนด้วย
อืม
เนี่ยเขาให้ลง
เออ
14 ถึง 16 มกราแล้วก็ จะมีไอ้ที่บันทึกแสดงความคิดเห็นอะไรเนี่ย 28 ถึง 6
เออ
แต่นี้ผมสงสัยว่าสมมติว่าผมเป็นผู้สมัครสสผู้พรรคการเมืองเนี่ยถ้าเขาจะมาเป็นผู้รณรงค์เขาต้องไปลงทะเบียนใช่ไหม
หรือทำไม่ได้
ไม่ชัดเจนแต่ความจริงทำได้นะความจริงทำได้เพราะว่าในกฎหมายของประชามตินี่เขียนว่าประชาชนพรรคการเมืองกลุ่มการเมืองนะเพราะ
เออ
อืม
ฉะนั้นก็คือหมายความว่าคนที่เป็นคนของพรรคการเมืองก็สามารถมาร่วมรณรงค์ได้ครับ
อืม โอ
อืมว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอ่ะอย่างสมมติผมเป็นพรรค
้
เห็นชอบไม่เห็นชอบ
ลุงบางสีผมบอกว่าผมไม่
เออ
อ่าฮะ
เห็นด้วยจะแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับ
อืม
ผมก็ต้องไปลงทะเบียนแล้วเวลาขึ้นเวทีปราศรัยผมถึงจะพูดได้อย่างนั้นเหรอ
อือฮึ ถึงแม้ไม่ลงทะเบียนก็พูดได้นะครับ
อ๋อ
แต่ว่าพอลงทะเบียนปั๊บเนี่ยสามารถมาพูดในอีกเวทีหนึ่งซึ่งเป็นเวทีประชามติได้นะครับ
อ๋อ อ๋อ
อ๋อครับครับนะฮะ
อืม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 
ทีนี้หลายผมเห็นนะฮะเรื่องประชามติเนี่ยอันเนี้ยมันจะต้องเป็นการทำประชามติภายใต้พรบประชามติซึ่งมีการแก้ไขกัน
คือชั้น
ไปแล้ว
ครับ
เดียว
ถูกไหมฮะเปลี่ยนจาก 2ชั้นเป็นชั้นเดียวและมันจะมี3ช่องที่ว่าเนี่ยก็คือเห็นชอบ
ครับ ครับ
ไม่เห็นชอบ
ไม่เห็นชอบ
และโหวตโน
คือไม่ลงไม่แสดงความเห็นอ่ะ
ไม่แสดง
อ่า
ความเห็น
นะ ครับนะทีเนี้ยนะอาจารย์ เสียงเขาดูที่เสียงข้างมากใช่ไหมเขาดูที่เสียงข้างมากถูกไหมอาจารย์
อะไรมากกว่าในสามอันนั้นอันนั้นชนะ อะไรมากกว่าในสามอันนั้นอันนั้นชนะเช่นเห็นชอบมากกว่าก็เห็นชอบชนะไปไม่เห็นชอบมากกว่าก็ไม่เห็นชอบชนะไป
ครับ อ่า ครับ อ่า
ไม่แสดงความเห็นชนะ นะครับอันนี้ก็แปลว่า ไม่มีข้อยุติในการออกเสียงประชามติครั้งนี้
อ๋อ
อ๋อตี
ไม่ใช่วัดครึ่งหนึ่งเหรอว่าอย่างน้อยต้องครึ่งหนึ่งเหรอ
ไม่ใช่ครับคือเสียงข้างมากของคนที่มาออกเสียงครับ
เออ
นะฮะ
อ๋
อ๋อ
เสียงข้างมากของคนที่มาออกเสียง
อครับครับ
นะครับ
เอาอย่างนี้ถ้าเกิดคนไปโหวตดันแตกไปไม่เห็นชอบกับไม่แสดงความเห็น
ครับ เออ
ก็มีโอกาสแพ้ดิ
คือถ้าไม่เห็นชอบชนะก็แพ้ไม่แสดงความเห็นชนะก็แพ้นะครับ
อ๋อ
ก็คือเท่าคือเขาว่าไม่แพ้เขาว่าแพ้คือหมายความว่าไม่มีข้อยุติไม่เรียกว่าแพ้นะไม่มีข้อยุติ ไม่มีข้อยุติ
ไม่เอาผมยกตัวอย่างรูปธรรมสมมติว่ามีคน100คน
เออ
อือหือ
ไปโหวตเนี่ยนะฮะเอาไปโหวตนะสมมติว่า50คน ลงเห็นชอบ
อ่า
ครับ
51ก็ได้อ่ะเอ้ย49ดีกว่า49
19
อ่า
ครับ
ให้เห็นชอบแต่มีคนไปลงไม่เห็นชอบ ที่เหลือแล้วบวกกันกลายเป็น51ไม่เห็นชอบกับไอ้แสดงความเห็นเนี่ยเช่นอาจจะเป็น31
อ่า อ่าอ่า
ไม่เห็นชอบ
อ่าอ่า
แล้วอีกที่เหลืออีก20
อ่าอะไรอย่างเงี้ย
ดันไปโหวตโน
เออ
ก็กลายเป็นว่า มันจริงๆมันไม่เกินครึ่งนะ
อ่า
ไม่ใช่ครับ
แต่ว่ามันกลายเป็นเห็นชอบชนะไปเลยเหรอ
เห็นชอบชนะครับกรณีนี้คือเห็นชอบชนะ
โอ
นะครับ
อ้าวอะไรไง้
อย่างนี้ถ้าเกิดเราไม่อยากให้แก้ทั้งฉบับเราควรรณรงค์ให้ชัดไปเลยเนอะ
อ่า ว่าจะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบพูด
ว่าคุณต้องไปเขียนว่าไม่เห็นชอบนะคุณอย่าไปโหวตโนนะ
เออ เออ
ครับก็จริงๆแล้วเนี่ยทุกคนควรจะไปโหวตทางใดทางหนึ่งเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบก็ได้นะเพียงแต่ว่าคุณจะต้องมีการศึกษาข้อดีข้อเสียฟังความเห็นเปรียบเทียบแล้วก็ตัดสินใจได้ด้วยตัวเองนะครับว่าจะเอาอย่างไร
ใช่ อ่ะ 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 อ่ะ
เห็นชอบหรือไม่เห็นชอบก็ว่าไปแต่ถ้าคุณไม่แสดงความเห็นเนี่ย
อ่ะ
แล้วถ้าหากว่าไม่แสดงความเห็นกลายเป็นเสียงส่วนใหญ่ขึ้นมานะครับ ผลที่เกิดขึ้นก็คือว่าไม่มีข้อยุติในการทำประชามติ
อ่ะ
ไอ้เงินที่เสียไปคราวนี้เนี่ย
เปล่า
ผมไม่รู้เท่าไหร่นะ3,000 ล้านถึงแบบไม่รู้นะประมาณนั้นนะ
อืมอืม
นะฮะ
อ่ะ
ครับ
ก็คือเสียเปล่าไปเลยนะแล้วก็ต้องอยากจะรู้ใหม่ก็ต้องทำใหม่
อืม ก็ต้องทำใหม่
นะแล้วถ้าจัดแยกก็อาจจะใช้สัก 4,000 ล้าน
อ๋อ มันจะไม่มีผลลัพธ์เกิดขึ้นถูกไหมฮะแต่ถ้าไม่เห็นชอบในผลลัพธ์กับเห็นชอบใน
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าใช่ใช่ใช่
ผลลัพธ์มันชัดเจนถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
แต่เขามีช่องนี้ไปทำไมอะมันจะให้คนไปกาช่องนี้ทำไมในเมื่อมันมีด้วยเหรอคนที่แบบ
เออ
อุตส่าห์มาโหวตทั้งทีแต่ดันไม่มีความเห็น
เออ เออ
ครับ
เพราะมันคนละมีนิ่งกับการเลือกตั้งนะอาจารย์นะ
ก็
ความหมายมันอ่ะ
ใช่ครับใช่ใช่ครับนะครับแต่ก็อาจจะคล้ายๆว่าเกรงว่าถ้าไม่มีเลยเนี่ยมันจะเป็นการจำกัดสิทธิของประชาชนนะครับนะฮะก็เลยอาจจะมีอีกตัวนี้ออกมาเป็นการแสดงพลังอีกแบบหนึ่งของประชาชนนะครับว่าประชาชนไม่มีความเห็น
ประหลาดดีเหมือนกัน
แล้วก็ไอ้ที่คุณ
เออ เนี่ย
เออ
ผมเห็นแล้วก็แปลกๆเพราะมันมีปรากฏการณ์โหวตโนในการเลือกตั้งอบตนี่ถูกไหมฮะก็เลยงงเอ๊ะมันคนละความหมายกันนะผมว่า
ให้ทำประชามติเนี่ย ใช่ใช่ ครับครับ
ครับนะสุดท้ายมีคนถามมาตกลงเครื่องหมายเอายังไงกันแน่กากบาทเท่านั้นใช่ไหม
อ๋อ
กากบาทอย่างเดียวครับกากบาทเท่านั้นครับนะฮะ
อาจารย์ จะเขียนเลขจะเขียนเครื่องหมายถูกจะวงกลมจะหัวใจอะไรอีโมจิอะไรไม่ได้หมดเลยนะ
บัตรเสีย
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ ทำเครื่องหมายอื่นใด
ครับ
หรือทำเครื่องหมายให้เป็นที่สังเกตเพิ่มเติมขึ้นมาการเขียนข้อความใดๆลงไปในบัตรเลือกตั้งถือว่าเป็นบัตรเสียทั้งสิ้นครับเพราะนั้นก็คือต้องทำเครื่องหมายกากบาทและให้มีจุดตัดของเส้นอยู่ภายในกรอบครับ
อ่า อ่า ครับ
โอ้
สุดท้ายนี่อาจารย์อยู่ฝั่งไหนนะ
<laughs> ผมรณรงค์ให้เห็นชอบครับเพราะผม
อาจารย์จะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบถามอาจารย์ได้ไหมอย่างนี้
ได้ครับได้ผมรณรงค์ให้เห็นชอบครับเพราะว่า ผมเห็นว่ารัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ยมีปัญหามากมายหลายประการแล้วก็สร้าง
มันเยอะเหลือเกินอ๋อ
แล้วก็มีกลไกที่ป้องกันการแก้ไขรายมาตราที่เหมือนยุ่งยากซับซ้อนมากนะครับ
อืม
อืม
อะไรต้องทำประชามติหมดเลยนะครับ
อื
อืม
ยกตัวอย่างเช่นนะครับคุณจะแก้
ม
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องศาลองค์กรอิสระเนี่ยการทำหน้าที่ของเขาเนี่ย
อืม
ไม่ว่าจะแก้องค์กรไหนก็แล้วแต่ก็ต้องทำประชามติ นะครับเพราะนั้นไม่ชอบกกต.จะเปลี่ยนรูปแบบการได้มากกต.ก็ต้องทำประชามติไม่
อืม
อืม
ชอบศาลรัฐธรรมนูญก็ต้องทำประชามติอันเนี้ย
ครับ
อืม
มันวุ่นวายไปหมดนะเพราะฉะนั้นออกแบบใหม่ให้มันเกิดความสมบูรณ์โดยที่ให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการร่างเนี่ยน่าจะเป็นทางออกที่ดีกว่าแล้วก็ไม่ต้องไปกังวลใจหรอกครับเพราะว่าท้ายสุดถ้าหากว่าไอ้คนที่ร่างมาไม่ดีเนี่ยเราก็ประชามติไม่เอาได้ครับ
อืม อืม ครับ อืม
อืมโอเค
นะฮะมันมีสองชั้นนะฮะมันต้องประชามติอีกครั้งหนึ่งอย่างน้อยถูกไหม
อีกสองครั้ง
อย่างน้อยอีกสองครั้ง
อีกสองครั้งอีกสองครั้ง
อืม